นี่ครับพี่น้องแปลงมันสำปะหลังที่ใส่ยากำจัดวัชพืชประเภทดูดซึมนะครับผมเนาะ นี่ครับพี่น้อง พามาเบิง คือ ถ้าพี่น้องสิใส่ดูดซึมนี่พี่น้องผมสิพามาเบิงว่า เพราะผมเคยใส่มาก่อนเออปีที่แล้วผมใส่มาแล้วครับดูดซึมทุกแปลงการใส่ยาดูดซึม ยาชนิดประเภทดูดซึมกับมันสำปะหลังนะครับเราต้องใช้ในช่วงอายุไม่เกินสามอาทิตย์พี่น้อง เห็นบ่ครับฉีดไป สามสี่ มือหญ้าพึ่งเหลืองนี่ครับ มันสำปะหลังอายุ ของเราไม่เกินสามอาทิตย์และหลังจากสามเดือนไปแล้วและก็อย่าฉีดในช่วงที่มันสำปะหลังต้องการปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยมันสำปะหลังต้องการปุ๋ยนี่คือช่วงไหนพี่น้อง คือช่วงในช่วงอายุ มันสำปะหลังเขาจะบอกเขาเองครับเนาะก็คือมันจะมีหากขาวๆฝอยๆแตกออกมาจากพื้นดินพี่น้องแถวๆนี้แหละครับ ในช่วงอายุมันสองเดือน สี่เดือนประมาณนี้ครับเนาะในช่วงนั้นให้พี่น้องไปสังเกตเบิ่งในช่วงนั้นแหละครับห้าม ฉีดยาฆ่าหญ้าโดยเด็ดขาดเลยพี่น้องบ่ว่าจะเป็นประเภทเผาไหม้หรือดูดซึมเนาะครับเนาะนี่ครับ ยอดเขาสีเหลืองพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ยอดเขาสีเหลืองเป็นด่างๆพี่น้อง นี่ครับยอดเหลืองเบิดครับนี่ ปกติถ้ามันมันงามยอดมันสิออกดำเลยเด้ครับเนาะ นี่ยอดเหลืองเบิดครับ เนาะ นี่ นี่ครับผม ห้ามโดยเด็ดขาดเลยนะครับยาประเภทดูดซึมนี่พี่น้อง มันของเขากะสิชะงักการเจริญเติบโตพี่น้องเนาะ ก็คือชะงักไปช่วงนึงแหละครับเกือบเดือนพุ่นละพี่น้อง คันฝนบ่มานี่เรียบร้อยเลยครับ แต่นี่ฝนมาเรื่อยไม่เป็นไรนะครับ จากการชะงักไปหนึ่งเดือนก็จะเหลือประมาณสองอาทิตย์เนาะพี่น้องเพราะเพราะเขาขาดหยุดชะงักการเจริญเติบโตปั๊บ อีหยังมันก็สิบ่ต่อเนื่องพี่น้องคือจังพี่น้องเป็นไข้นั่นแหละครับเนาะไปเฮ็ดเวียกบ่ได้เงินก็บ่มีใช้เนาะ พี่น้องประมาณนั้นครับเนาะ นี่แหละครับผม กะมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง นี่ครับ